ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเล่าข่าวชาวบ้านทางจานซ่อม ไอ พี เอ็ม ที วี สตูลแชนแนลค่ะยังคงอยู่กับดิฉัน patteyaporn malinee นะคะในช่วงที่สองนี้ก็ยังคงมีข่าวสารลาวกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงการทัศนาป่าคลองล่องเรือเพื่อฟื้นฟูชีวิตและสายน้ำดูซนนะคะมีเชอตอนด้วยค่ะตอน Big Cleaning Day ค่ะเป็นเพราะว่ามีการลงเรือนะคะเพื่อที่จะเก็บขยะนะคะสิ่งปฏิกูลที่ว่าอยู่ในลำคลองดังกล่าวนี้รวมทั้งนะคะลงเรือ ห้า อาร์ ซี กันด้วยค่ะ อาร์ ซี นั่นก็ไม่ใช่อะไรนะคะเป็นเรื่องราวของ พันไม้เทวโยริมคลองนั่นเองค่ะก็ต้องแลกันแล้วว่าใครเดี๋ยวรู้จักบ้างนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่มีความสนุกสนานค่ะมีความชุ่มชื่นในเรื่องของสายน้ำที่สำคัญนั้นเป็นการล่องเรือแบบสร้างสรรค์สังคมเดี๋ยวเราจะแลภาพบรรยากาศดังกล่าวนี้นะคะว่าสนุกสนานแค่ไหนค่ะแล้วก็พาไปในเรื่องของนะคะสตูลบ้านเรามีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวนะคะซึ่งในทะเลก็มีทั้งหอยกุ้งปูปลานะคะเราจะพาไปแลกค่ะชาวบ้านพบหอยลอดยักษ์นะคะก็แห่กันไปห้าเพื่อที่สร้างรายได้ค่ะโยที่พื้นที่นะคะตำบลตำมะลังนั่นเองหมู่ที่สามปากอ่าวตำมะลังนะเดี๋ยวเราจะไปเล่นนะคะนักข่าวของเรานะคะทีมงานก็ได้ลงพื้นที่แต่ว่าเช้าๆเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราจะไปเล่นในเรื่องของการหาหอยลอดยักษ์ดังกล่าวด้วยนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการที่ว่าจะหยุดอาชีพสักอาชีพนึงค่ะหลังวัยเกษียณหรือว่าในตอนแก่ๆนั้นนะคะบางทีอยู่บ้านเฉยๆนั้นก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ว่าอาจจะไม่มีประโยชน์อันนี้คิดไปเองนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเบื่อหน่ายที่ว่าอยู่เฉยๆเพราะว่าบางคนตอนที่ว่าเนี่ยทำงานอยู่ก็ประมาณว่านะคะทำงานกันตลอดเวลาเลยเพราะว่าไม่มีอะไรทำรู้สึกว่าเบื่อหน่ายในชีวิตนะคะก็เลยอยากจะหาอาชีพอะไรก็ได้ที่ว่าทำแล้วบายใจแล้วก็สามารถสร้างรายได้ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เรานำเสนอนั่นคือการเลี้ยงเป็ดในสวนยางพารานะคะรายได้ดีค่ะเดี๋ยวเราติดตามกันนะคะแล้วก็มีในเรื่องของกีฬากันบ้างนะคะกีฬาในชุมชนเราก็นำเสนอทุกชุมชนเลยถ้าว่าท่านได้แจ้งมานะคะที่ช่องของเราที่ออฟฟิศของเราค่ะสตูลแชนแนลผ่านช่องทางศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง สอง สี่ ห้า สามนะคะเราไปเก็บภาพกีฬาชุมชนปลอดยาเสพติดของตำบลเจบิลังค่ะที่มีชื่อว่าเจบิลังเกมครั้งที่สิบสามประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เดี๋ยวเราจะไปเลยภาพบรรยากาศในพิธีเปิดกันด้วยนะคะและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ดิฉันนำมาเสนอในช่วงเวลานี้ค่ะ เรามาแลกการลงเรือแบบสร้างสรรค์สังคมกันค่ะกับโครงการทัศนาป่าคลองลงเรือเพื่อฟื้นฟูชีวิตและสายน้ำดูซนตอน Big Cleaning Day นะคะวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกวก็ได้ดำเนินงานวิจัยเพื่อพัฒนาทางพื้นที่โดยการทำงานรวมกับระหว่างฝ่ายวิชาการหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคประชาชนนะคะเพื่อที่จะสร้างการเรียนรู้และแผนพัฒนาชุมชนการสร้างกลไกความร่วมมือระหว่างภาคส่วนต่างๆในพื้นที่เพื่อที่จะนำไปสู่การสร้างชุมชนเข้มแข็งและเชื่อมโยงค่ากับงบประมาณสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นงบประมาณจากส่วนราชการจังหวัดและตามนโยบายของรัฐบาล ทำให้การจัดสรรงบประมาณตอบสนองตรงตามความต้องการของประชาชนมากขึ้นแล้วก็เกิดความสัมพันธ์ดีๆระหว่างผู้ปฏิบัติงานซึ่งเป็นภาคประชาชนและเครือข่ายรวมกับภาคีภาครัฐวิชาการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการขับเคลื่อนการพัฒนาเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนท้องถิ่นนะคะสำหรับงานนี้ค่ะจังหวัดสตูลนำโดยคณะทำงานจังหวัดก็เสนอโครงการวิจัยการจัดการน้ำและภัยพิบัติภายใต้โครงการพัฒนากลไกความร่วมมือในการบริหารจัดการสายน้ำดูสนแบบบูรณาการโดยการใช้ความรู้นิเวศวิทยาท้องถิ่นจังหวัดสตูลนะคะสำหรับวัตถุประสงค์ค่ะก็เพื่อที่จะสร้างกระบวนการเรียนรู้ในการจัดการลุ่มน้ำคลองดูสนแบบบูรณาการโดยการมีส่วนรวมของชุมชนท้องถิ่นและหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักนะคะเพื่อพัฒนาระบบความรู้นิเวศท้องถิ่นเพื่อประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มลุ่มน้ำคลองดูสนค่ะ เสริมสร้างศักยภาพกลุ่มท้องถิ่นชุมชนท้องถิ่นในการใช้ความรู้นิเวศท้องถิ่นในการจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำนะคะขยายผลบทเรียนความรู้การจัดการลุ่มน้ำผ่านเครือข่ายการเรียนรู้และการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นพัฒนาแผนการบริหารจัดการลุ่มน้ำคลองดูสนด้วยรูปกลไกความร่วมมือการทำงานร่วมกันของชุมชนท้องถิ่นและหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักนะคะซึ่งโครงการนี้ก็พบว่าคลองดูสนแต่เดิมนั้นก็ใช้ประโยชน์จากสายน้ำได้อย่างหลากหลายค่ะคนชายคลองใช้ชีวิตอย่างพึ่งพากับน้ำมีการทำสวนทำนามีการล่องเรือเพื่อการสัญจรไปมาหาสู่กันมีการติดต่อค้าขายกันรวมทางปลายน้ำก็ยังเป็นเมืองท่าที่ว่ามีการค้นท้ายสินค้าไปมาหาสู่กับหลายประเทศโดยเฉพาะมาเลเซียนะคะซึ่งจากการศึกษาของโครงการชุมชนในสิบห้าตำบลตลอดสายน้ำมีความต้องการที่จะฟื้นฟูวิถีคนชายเขาคนชายคลองและคนชายเลนให้เห็นถึงคุณค่าของคลองดูสนในลำดับต่อไปนะคะและสำหรับโครงการนี้ค่ะก็ใช้เชื่อว่าทัศนาป่าคลองล่องเรือเพื่อฟื้นฟูวิถีชีวิตและสายน้ำดูสนนะคะ ซึ่งก็เป็นการล่องเรือค่ะนะคะเก็บขยะแล้วก็ ห้า อาร์ ซี นะคะช่วงตำบลฉลุงเทศบาลฉลุงตำบลบ้านควนนะคะโดยใช้ชื่อว่าตอน Big Cleaning Day ค่ะสำหรับผู้เทวาเข้ารวมล่องเรือในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นหน่วยงานเทวาเป็นเครือข่ายค่ะนะคะอสมทสำนักงานทรัพยากรและท่องเที่ยวขออภัยนะคะและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสตูลค่ะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ป่าชายเลนที่ห้าโครงการชลประทานสตูลมูลนิธิกองทุนชุมชนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนจังหวัดสตูลศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยสำนักงานกรมประชาสัมพันธ์ประมงจังหวัดสตูลกลุ่มเยาวชนจังหวัดสตูลสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดรวมทั้งท้องถิ่นท้องที่ที่ว่าเข้ารวมลงเรือด้วยนะคะมีทางเทศบาลตำบลขวนโดนตำบลชะลุงเทศบาลเมืองสตูลแล้วก็ตำบลคลองคุดตำบลควนสตอตำบลยานซือนะคะซึ่งรวมทั้งสื่อมวลชนในท้องถิ่นด้วยค่ะเรามาฟังเสียงของท่านนายกอบตบ้านควนนายกูดนันท์ลังจีค่ะก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ครับที่ผ่านมานะครับเกี่ยวกับ Big Cleaning Day ครับคือเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลครับท่านเหนือชัย อภิรักษ์นะครับเพราะฉะนั้นทางผมเองก็ได้ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก็ใช้เวลาก็ประมาณสองปีเศษๆนะครับเรื่องการเนื่องจากแรกๆก็มีการทำ ก็เรียกว่าประชาวิจารณ์นะครับแล้วก็ทำเกี่ยวกับวิจัยนะครับ ก็มี ทางสถาบันมาทำวิจัยก็สองปีนะครับก็รู้สึกว่าเสร็จเสร็จแล้วในช่วงนี้ พอเสร็จแล้วก็มีทางชมรมนะครับชมรมผู้รักน้ำนะครับ ก็ยังไม่จบนะครับเขาก็ทำต่อทำต่อโดยมาปรึกษาหารือที่อบตบ้านควนครับผมเองก็ให้ใช้สถานที่แล้วก็ร่วมนะครับแล้วก็ได้ให้รองนายกของผมก็ ดำเนินการต่อนะครับแล้วก็ได้ประชุมกันแล้วก็คิดว่า เราจะพัฒนาคลองนี้นะครับคลองมำบังหรือว่าคลองรูสนนี้จากต้นน้ำนะครับต้นน้ำคือจากทุ่งนุ้ยนะครับแล้วก็ตลอดจะถึงมำบังนะครับคือเทศบาล สตูลนะครับเพราะนั้นได้ประชุมนะครับหาแนวทางด้วยวันได้ประชุมกับชมรมนายก หลายๆนะครับแล้วก็ได้เสนอแล้วว่าเราจะมีแผนงานนะครับ แผนงานในปีต่อไปห้าแปดนะครับคิดว่าเราจะ เราจะเข้าแผนนะครับเข้าแผนในการอนุรักษ์น้ำแล้วก็แผนในการรณรงค์เรื่องขยะนะครับคิดว่าเราจะดำเนินการในปีห้าแปดนี้และประโยชน์ที่จะได้รับ แก่ชุมชนของเราชาวจังหวัดสตูลรู้สึกว่ามากนะครับ หนึ่งก็เกี่ยวกับน้ำนะครับเราจะได้น้ำที่สะอาดนะครับแล้วก็สดใสแล้วก็ใช้บริโภค ได้ตลอดทั้งปีนะครับสองแล้วก็อาจจะมี ชาวบ้านหรือว่าราษฎรตรงนี้จะ ใช้ประโยชน์เกี่ยวกับคลองนี้อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศเชิงอนุรักษ์ แล้วก็ประโยชน์หลายๆอย่างนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่าในอนาคตนะครับปีห้าแปดก็จะมีการเปิด โครงการนี้ขึ้นในลำคลองนี้นะครับคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
สำหรับโครงการนี้นะคะก็เรียกสั้นๆว่าลองเรือ Big Cleaning Day นะคะก็ลองมาจากนะคะลงเทท่าเรือเทศบาลตำบลฉลุงนะคะตรงนั้นแล้วก็ล่องมาเรื่อยๆค่ะระยะทางนั้นก็ประมาณสี่กิโลเมตรก็ว่าได้นะคะแล้วก็มาจุดเทตำบลบ้านควรค่ะสนุกสนานอย่างแรงเลยความเทวานะคะหนทางไกลแค่ไหนแต่ว่าความสนุกความเทวาได้เก็บในเรื่องของขยะในเรื่องของการหาอาซีใบไม้ต่างๆซึ่งก็เป็นผลไม้พื้นบ้านอ๋อขออภัยค่ะเป็นใบไม้พื้นบ้านนะคะเป็นเรื่องราวที่ว่าสนุกสนานเลยทีเดียวค่ะก็มีไล่เครือข่ายที่ว่าให้ความร่วมมือกันในครั้งนี้นะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะท่านประธานในพิธีนายกอบจนะคะนายสำเร็จเลียงประสิทธิ์ก็ได้นะคะพูดคุยในเรื่องราวของการที่ว่าจะปลูกจิตสำนึกในเรื่องของการอนุรักษ์นะคะที่จะทำอย่างไรให้ลำคลองดูส้นนี้เป็นลำคลองที่ว่าสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริงก็ได้อย่างยั่งยืนด้วยนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวค่ะภาพความสนุกสนานนะคะทีมงานสตูลแชนแนลของเราก็ได้ลงพื้นที่นะคะไปนำเรื่องราวตรงนี้มานำเสนอกันด้วยนะคะแล้วก็สามารถติดตามรับชมแบบรายละเอียดเลยนะคะในรายการที่นี่สตูลนะคะตอนสายน้ำคือชีวิตกันได้เลยนะคะเอาละค่ะมาในเรื่องต่อไปนะคะพาไปแล่นะคะชาวบ้านพบห้อยลอดยักษ์นะคะทำไมถึงเป็นห้อยลอดยักษ์ค่ะง่ายนิดเดียวเพราะว่าพื้นที่สตูลของเรามีความอุดมสมบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้นห้อยลอดค่ะถือว่ามีขนาดยักษ์แบบนี้นะคะก็มีค่ะในพื้นที่ตำบลตำบะลังของเรานะคะเป็นการเทวาสร้างรายได้กับชุมชนแล้วก็ให้กับใครหลายคนที่อยู่ในชุมชนท้องถิ่นตรงนั้นค่ะ พาไปแล้วชาวบ้านพบห้อยลอดยักษ์แห่ห้าสร้างรายได้นะคะ ชาวบ้านตำบลตำมะลังและตำบลปูยูอำเภอเมืองจังหวัดสตูลก็พากันนั่งเรือห้าห้อยลอดขนาดยักษ์ค่ะหลังจากที่ชาวประมงก็ไปขุดหากังบริเวณดอนห้อยกระบงปากอ่าวตำมะลังหมู่ที่สามตำบลตำมะลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะคะ ไปห้ากังแล้วบังเอิญไปพบค่ะเมื่อสามเดือนที่ผ่านมาเมื่อถึงเวลาค้างคืนสองถึงห้าค่ำเป็นช่วงเทน้ำลดนานชาวบ้านก็ห้าห้อยลอดขนาดยักษ์ดังกล่าวเพื่อที่จะนำไปขายสร้างรายได้นะคะแต่ละวันชาวบ้านจะห้าได้ห้าถึงยี่สิบกิโลกรัมขายส่งกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทโดยความเทขนาดใหญ่จนชาวบ้านเรียก ห้อยลอดยักษ์เพียงเจ็ดตัวต่อหนึ่งกิโลทีมงานสตูลแชนแนลของเราก็ตื่นตั้งแต่หัวเช้านะคะตั้งแต่ตีห้าเลยค่ะเพราะว่าวันที่เรานัดชาวบ้านนั้นมันห้าค่ำซึ่งน้ำลงเช้ามากเราต้องนั่งเรือประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะไปรอให้น้ำลดก่อนเดี๋ยวจะเริ่มห้าห้อยได้นะคะเพราะว่าถ้าเราไปเช้าว่านั้นน้ำแห้งเราต้องจอดเรือแล้วก็เดินไกลค่ะเพราะว่าเทลานห้อยลอดใหญ่กว่าห้าสิบรายได้นะคะเราจอดเทกลางเลนสามารถเดินห้าห้อยหรือว่าใช้อุปกรณ์ไม้ทิพย์ห้าได้แบบง่ายๆนะคะ นายเดชารัตนาชาวบ้านหมู่ที่สองตำบลบ้านขวนอำเภอเมืองสตูลซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สถานีประมงทะเลจังหวัดสตูลบอกว่าในพื้นที่บริเวณดังกล่าวก่อนหน้านี้เป็นแหล่งหาหอยกระบงของชาวบ้านแต่ว่าหอยกระบงนั้นนะได้หายไป ดอนหอยดังกล่าวเวลาน้ำลดเต็มที่จะมีเนื้อที่ไม่ต่ำกว่าห้าสิบไร่กลายเป็นแหล่งหากังตั๊กแตนที่สำคัญนะคะซึ่งกังตั๊กแตนมีราคาดีชาวประมงจะใช้เวลาช่วงน้ำแห้งห้ากังซึ่งมีราคากิโลกรัมว่าพันบาทค่ะเมื่อสามเดือนที่ผ่านมาชาวประมงที่ห้ากังก็ได้ขุดรูพบกับหอยขนาดใหญ่ชาวบ้านเรียกว่าหอยลอดโพรงหรือว่าหอยลอดไหมไผ่นะคะความสมบูรณ์และความใหญ่ของหอยลอดชนิดนี้ขนาดเจ็ดตัวต่อหนึ่งกิโลซึ่งก็ใหญ่มากจึงไม่ค่อยได้รับความนิยมชาวบ้านเก็บขายส่งร้านอาหารให้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมในช่วงเช้าก่อนไปทำงานแต่ละวันก็ได้ ห้าถึงสิบ กิโลก็ถือว่าเป็นรายได้ดีเพราะว่าใช้เวลาก่อนน้ำขึ้นไม่เกินสองชั่วโมงเท่านั้นนะคะขณะที่นายสวงอาดัม ชาวบ้านหมู่ได้ซ้ำตำบลปูยูอำเภอเมืองสตูลก็บอกว่าตนเองนั้นพบหอยลอดนี่เป็นคนแรกและก็บอกต่อๆกันมาจนว่าช่วงที่พบไม่ไม้นั้นก็มีชาวบ้านมาห้าวันละกว่าสี่สิบคนแต่ละวันรวมกันก็ได้มากว่าสองร้อยกิโลกรัมถือว่ามีมากเป็นพิเศษนะคะแต่ว่าหากเทียบกับราคากังถือว่าห้าในสั้นที่เดียวกันคนจึงนิยมไปห้ากังซึ่งได้ราคาดีว่ามากนะคะ อย่างไรก็ตามสำหรับหอยลอดยักษ์นี้ชาวบ้านก็รวมกันห้าแบบอนุรักษ์ค่ะโดยเป็นข้อตกลงรวมกันว่าจะไม่ใช้ปูนขาวย้อนลงไปเหมือนห้าหอยลอดเถเอิญนะคะเพราะว่าทำให้ดินเสียจึงใช้วิธีขุดรูแล้วก็เชื่อว่านอกจากหอยลอดพันใหญ่นี้แล้วนะคะหอยตัวใหญ่ชนีนะเพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะโดยแพลงก์ตอนต่างๆทางหอยลอดยักษ์แล้วก็หอยชนิดต่างๆก็รวมทางกังจึงมารวมกันที่นี้มากนะคะ ค่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวนะคะของอีกหนึ่งอาชีพนะคะบางครั้งบางที่อาชีพที่เราคิดว่าเป็นอาชีพเสริมแต่ว่ารายได้นั้นค่อนข้างจะดีค่ะเพียงแต่มีความขยันเสียงนะคะห้าหอยลอดยักษ์เพื่อที่จะสร้างรายได้นะคะตอนนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านะคะจะพบมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเรานำเสนอข่าวนี้มาครั้งหนึงแล้วค่ะนี่ก็เป็นนะคะครั้งต่อๆไปค่ะชาวบ้านตำบลตำมันลังแล้วก็ตำบลปูอยู่ตอนนี้ก็แห่กันห้าหอยลอดยักษ์นี้ไปขายสร้างรายได้กันนะคะเลี้ยงครอบครัวกันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะที่เรานำเสนอกันตรงนี้นะคะเอาละค่ะไปลงทะเลกันแล้วนะคะไปที่ป่าชายเลนกันแล้วเราขึ้นมาบนฝั่งไปที่สวนยางพาราแต่ว่าไม่ได้ไปทำสวนยางพาราค่ะเราจะใช้ตรงนั้นนะคะในพื้นที่สวนยางพาราเพื่อที่จะทำอาชีพอีกหนึ่งอาชีพในรองสวนยางพาราค่ะนะคะโดยการเลี้ยงเป็ดไร้ถุงนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นอาชีพของคนที่ว่าลั่งวัยเกษียณคิดทำเดี๋ยวเราจะไปเล่นนะคะว่าเรียงอย่างไรแล้วก็รายได้ที่ได้นั้นนะคะคุ้มค่าหรือไม่นะคะ พาไปเลยในเรื่องของวิถีชีวิตพอเพียงนะคะของคนวัยหลังเกษียณค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เป็นทางเลือกนะคะเลี้ยงเป็ดในสวนยางพาราสร้างรายได้ อาชีพหลังวัยเกษียณเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนที่อายุหกสิบปีขึ้นไปแล้วซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็นะคะผู้ที่เกษียณอายุจะมีการเตรียมสิ่งที่ตนเองทำไว้มากมายบางคนอาจจะพักผ่อนบางคนอาจจะทำงานเล็กๆน้อยๆเพื่อคลายความเหงาความเบื่อให้กับตัวเองแต่ว่าวันนี้ทางทีมงานสตูลแชนแนลนะคะก็เห็นอาชีพที่ว่าคนทำแล้วก็ถือว่าเป็นอาชีพของผู้ที่เกษียณอายุราชการมาก็ได้หันมาทำเป็นอาชีพจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะนั่นคือการเลี้ยงเป็ดไข่หรือว่าเป็ดลายถุงนั่นเองนะคะแต่ว่าการเลี้ยงนั้นจะเลี้ยงในสวนยางพารา นายพงศกรแก้วสลัมอายุหกสิบสองปีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าหมู่ที่สองตำบลเกตรีอำเภอเมืองจังหวัดสตูล แกบอกว่าตนเองเดิมทำงานราชการและก็เกษียณอายุราชการมานะคะเห็นว่าไม่ได้ทำอะไรก็เลยหันมาเลี้ยงเป็ดประกอบกับพื้นที่บ้านเป็นปลูกสวนยางพาราแล้วก็มีช่องว่างระหว่างร่องต้นยางนะคะก็เลยไปเสิร์ฟเป็ดไข่รัวเป็ดลายถุงมาจากอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาแล้วก็เอามาเลี้ยงจนว่าได้อายุห้าเดือนก็ออกไข่แล้วสามารถเก็บได้นะคะการเลี้ยงเป็ดนั้นก็นะคะ เลี้ยงไม่ยากค่ะ ตนเองบอกว่านะคะให้อาหารสำเร็จรูปกับเป็ดในช่วงเย็นของทุกวันและตอนเช้าก็ไม่ให้เป็ดกินอาหารเพราะว่าจะปล่อยให้เป็ดหากินเองตามธรรมชาติตามร่องสวนยางพารานะคะนอกจากอาหารสำเร็จรูปแล้วก็มีอาหารที่ว่าเป็นโลกปลาไก่ตัวเล็กๆให้กินด้วยเพราะว่าไข่เป็ดจะดีแล้วก็ไข่แดงมีความแดงน่ากินนะคะเลี้ยงมาก็สามปีว้าแล้วค่ะจะมีไข่ให้เก็บได้ทุกวันเลยนะคะเป็นช่วงที่เป็ดไข่ไม่ออกก็มีค่ะก็คือในช่วงเดี๋ยวเป็ดพลัดเปลี่ยนคนนั่นเองแต่ว่าเป็ดจะพลัดเปลี่ยนคนไม่พร้อมกันทุกตัวนะคะเลยทำให้มีไข่เก็บได้ตลอดทั้งปีส่วนตลาดของไข่เป็ดนั้นตอนนี้ถือว่าเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างกลุ่มแม่บ้านถั่วทำขนมจะนิยมเอาไข่เป็ดไปทำกันค่ะและตลาดของตนเองนั้นก็ไม่ได้ไปไกลนะคะก็อยู่ในหมู่บ้านเพราะว่ามีเท่าไรก็ขายหมดค่ะ และที่สำคัญประโยชน์ของไข่เป็ดนั้นมีคุณประโยชน์มากและราคานั้นก็ดีด้วยนะคะไข่เป็ดตอนนี้ราคาขายนะคะขายสองฟองละ สี่บาทห้าสิบตังค์ค่ะ วันหนึ่งก็จะขายนะคะเก็บได้ประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยฟองสามารถสร้างรายได้วันละ หนึ่งพันแปดร้อยถึงสองพัน บาทแต่ว่าไข่เป็ดนะคะจะออกมาน้อยร่วมมากนั้นก็อยู่ที่จำนวนไข่เป็ดค่ะว่าจะมีรายได้มากน้อยแค่ไหนนะคะตอนนี้หากว่ามองตลาดไข่เป็ดกับไข่ไก่นั้นก็ถือว่าไม่แตกต่างกันค่ะเพราะว่าตอนนี้ไข่ไก่ก็มีราคาแพงแล้วเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือการเลี้ยงเป็ดลายถุงนะคะก็มีความขยันเสียงค่ะเขาสามารถที่จะหารายได้นะคะเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้ด้วยบางทีนะคะอาชีพเสริมนั้นอาจจะมีรายได้มากกว่าอาชีพหลักสลาเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจค่ะว่าอาชีพนั้นนะคะจะเป็นอาชีพที่ผู้คนสรรเสริญหรือไม่หรือเป็นอาชีพที่มีเกียรติหรือไม่หรือเป็นอาชีพที่ว่าหรูหราหรือไม่ไม่ต้องสนใจค่ะนะคะเพียงแต่ว่าทำแล้วเรารู้สึกว่ามีความสุขกับตรงนั้นนะคะมีใจรักใจชอบอาชีพนั้นก็ทำไปได้เลยค่ะเห็นไหมคะรายได้นี่มันธรรมดาเลยนะคะดีว่าหนังห้องแอร์สบายสบายโดยแล้วนะคะวันละ สองพัน บาทก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะนั่นคือเรื่องราวอีกหนึ่งอาชีพค่ะหลังวัยเกษียณที่ว่าเรานำเสนอกันตรงนี้นะคะไปเรื่องต่อไปนี่เป็นเรื่องของการเล่นกีฬาชุมชนปลอดยาเสพติดนะคะก็อย่างที่บอกว่าสุขภาพดีห้าเสริมไม่ได้ต้องออกกำลังกายนะคะแล้วก็การออกกำลังกายก็คือการเล่นกีฬากีฬานี่สามารถปลอดยาเสพติดได้เพราะว่าใช้เวลาว่างๆตรงนั้นนะคะไม่ต้องไปซุ่มทำอะไรกันในสิ่งที่ไม่ดีค่ะมารวมกลุ่มกันทำนะคะเล่นกีฬามีความรักชอบในเรื่องของการเตะฟุตบอลวอลเลย์บอลหรือว่ากีฬาที่เขาเรียกว่าเป็นกีฬาพื้นบ้านนะคะก็สามารถที่จะรวมกลุ่มกันค่ะเล่นตรงนั้นดีว่าดีว่าจะไปมั่วสุมในเรื่องของยาเสพติดนะคะนั่นก็คือที่มาของการจัดการแข่งขันกีฬาชุมชนปลอดยาเสพติดของตำบลเจบิลังค่ะเจบิลังเกมครั้งที่สิบสามค่ะ มาแลกการเล่นกีฬากันบ้างค่ะก็เป็นกีฬาชุมชนปลอดยาเสพติดนะคะกีฬาไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทไหนนอกจากสร้างความสุขกายสุขใจแล้วทำให้ชุมชนปลอดยาเสพติดและมีความรักความสามัคคีความสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นแก่ชุมชนเพื่อเป็นแนวทางในการสร้างชุมชนและสังคมให้ร่มเย็นปลอดยาเสพติดและตอนนี้กำลังระบาดในสังคมเป็นอย่างมากนะคะตามเทนโยบายของรัฐบาลเดี๋ยวประกาศสงครามกับยาเสพติดให้ออกไปจากสังคมไทยให้หมดสิ้นแต่ว่าการเทจะทำให้ปัญหายาเสพติดหมดไปอย่างแท้จริงนั้นก็มีหลายแนวทางนะคะซึ่งทางเทศบาลตำบลเจ๊บิลังก็เลือกนำกีฬามาตอบสนองนโยบายของภาครัฐและจังหวัดโดยมีการจัดโครงการการแข่งขันกีฬาชุมชนต้านยาเสพติดเจ๊บิลังเกมครั้งที่สิบสามประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเทใจประชาชนและเยาวชนได้รู้จักการเล่นกีฬาและหันมาออกกำลังกายจะว่าให้เป็นประโยชน์และก็เป็นการส่งเสริมสุขภาพพลานามัยให้แข็งแรงด้วยให้ห่างไกลยาเสพติดอีกด้วยนะคะซึ่งก็เป็นผลดีแก่สังคมอีกทางนึงค่ะ สำหรับสถานที่ที่ว่าจัดการแข่งขันนะคะสนามเทชายในการแข่งขันกีฬาชุมชนต้านยาเสพติดครั้งนี้ก็เป็นสนามกีฬากลางเทศบาลตำบลเจบีลังนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะ การแข่งขันก็เริ่มจากการเดินรณรงค์ในรูปแบบแฟนซีชุดต่างๆของชุมชนต่างๆในเขตเทศบาล จากนั้นก็รวมตัวกันที่สนามเพื่อที่ทำพิธีเปิดนะคะโดยมีนายมามัดนิซัมบิลังโลดนายกเทศมนตรีตำบลเจบิลังเป็นผู้กล่าวรายงานและมีนายสำริดเรียงประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวเปิดงานในการแข่งขันซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้มีทางกีฬาสากลอย่างเช่นว่าฟุตบอลวอลเลย์บอลและกีฬาพื้นบ้านต่างๆนะคะกำหนดการการแข่งขันกีฬาค่ะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะชาวบ้านในพื้นที่ก็สามารถที่จะตรงไปรวมชมรวมเชียร์กันได้ค่ะที่สำคัญใช้เวลานะคะวางโดยการออกกำลังกายแล้วก็นะคะโรจักเทจะมีความรักความสามัคคีโรแพ้โรชนะโรอภัยค่ะแล้วก็มีน้ำใจนักกีฬาด้วยนะคะ ค่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวของการเล่นกีฬาปลอดยาเสพติดของเจบิลังเกมซึ่งก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่สิบสามแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นการสร้างความรักความสามัคคีความสมานฉันท์ค่ะนะคะที่สำคัญโรแพ้โรชนะโรอภัยนำใจนักกีฬาต้องมีนะคะเอาละค่ะมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายของรายการกันแล้ววันนี้คิดว่าคงจะได้รับในเรื่องของข่าวสารในบ้านเราสาระมากมายกันเลยทีเดียวนะคะเรียกได้ว่าคุ้มจริงๆค่ะถ้าว่าเปิดมาที่ช่องสตูลแชนแนลนะคะครบเครื่องเรื่องคนสตูลและสำหรับวันนี้ดิฉัน patteyaporn malinee พร้อมกับทีมงานสตูลแชนแนลต้องขอลาทุกท่านโดยลาเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ
สตูลแชนแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูล
จังหวัดสตูลเป็นจังหวัดเล็กๆที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทยติดฝั่งทะเลอันดามันคำว่าสตูลมาจากภาษามาลายูว่าสโตยแปลว่ากระท้อนซึ่งในอดีตมีอยู่มากมายอาชีพส่วนใหญ่ทำประมงและสวนยางพาราดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอกกาหลงสัญลักษณ์ประจำจังหวัดคือพระสมุทรเทวา ภายใต้คำขวัญสตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์จุดเด่นของสตูลคือความสามัคคีของคนทุกศาสนาความสวยงามทางธรรมชาติของทะเลจนได้ขนานนามว่าไข่มุกแห่งอันดามัน
วิวัฒนาการที่ไม่หยุดนิ่งการสื่อสารที่ไร้พรมแดนทำให้โลกแคบลงการใช้ภาษาผ่านเครื่องมือสื่อสารเข้ามามีบทบาทมากขึ้น จากปากต่อปากผ่านจดหมายผ่านโทรศัพท์พื้นฐานและมือถือจนกระทั่งถึงยุคของอินเทอร์เน็ต และดาวเทียม จุดนี้เองที่ทำให้ทางผู้บริหารของบริษัท ไอ พี เอ็ม ที วี จำกัดได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสื่อสารในระดับสูงสุดที่เข้าถึงผู้บริโภคในระดับท้องถิ่นอย่างครบถ้วนนั่นคือช่องทางทางการสื่อสารผ่านดาวเทียมในรูปแบบของจานส้ม ไอ พี เอ็ม ครอบคลุมกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก
สตูลแชนแนลคือทีวีท้องถิ่นของคนสตูลอย่างแท้จริงที่ครอบคลุมทุกเรื่องราวทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหวเหตุการณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้าน ประเพณีอาชีพศิลปะวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวของคนพื้นที่ในหลายแง่มุมที่น่าสนใจและคาดไม่ถึง เรายังเป็นสื่อกลางให้กับชาวบ้านได้แสดงออกความคิดเห็นอย่างเต็มที่เพื่อนำไปสู่การพัฒนาสตูลให้ก้าวหน้าต่อไป
สตูลแชนแนลกระชับฉับไวเข้าใจคนท้องถิ่นหลากหลายทุกแง่มุมที่คุณไม่รู้ตีแผ่ทุกเรื่องราวเข้าถึงครบทุกรสชาติของความเป็นจริง โดยทีมข่าวมืออาชีพ พร้อมหรือยังที่จะก้าวไปกับเราเพราะคุณคือส่วนหนึ่งของสตูลแชนแนล สตูลแชนแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูล
สตูลชาแนลทีวีท้องถิ่นของคนสตูลอย่างแท้จริง ที่ครอบคลุมทุกเรื่องราว ข่าวสารความเคลื่อนไหว ข่าวเหตุการณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้านข่าวประเพณีอาชีพศิลปะวัฒนธรรมข่าวสังคมข่าวประชาสัมพันธ์และข่าวการท่องเที่ยว ทุกพื้นที่ทุกแง่มุมให้กับพี่น้องประชาชนและสังคมได้รับรู้ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาเมืองสตูล ติดตามทุกเรื่องราวได้ที่รายการ เล่าข่าวชาวบ้านทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม ไอ พี เอ็ม ที วี จานส้มช่อง สองร้อยยี่สิบเก้า ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ และรายการสรุปข่าวชาวบ้านทุกวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้ สตูลแชนแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูล
เข้าถึงชุมชนของคนสตูลกับความเคลื่อนไหวในสตูลแชนแนล
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี โฟร์ ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
ทุกพื้นที่ทุกแง่มุมให้กับพี่น้องประชาชนและสังคมได้รับรู้ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาเมืองสตูล ติดตามทุกเรื่องราวได้ที่รายการ เล่าข่าวชาวบ้านทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม ไอ พี เอ็ม ที วี จานส้มช่อง สองร้อยยี่สิบเก้า ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ และรายการสรุปข่าวชาวบ้านทุกวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้ สตูลแชนแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูล